อันนี้คือหน่อใหญ่นะครับ อยู่ประมาณจัก 2 โลได้นะครับ ราวๆ 2 โล แล้วก็มีส่วนที่เป็นแหนงนะครับ แหนง แม่นแหนงก็บ่ได้ถิ่มนะครับเนี่ย แหนงก็สิแกงแซ่บนะครับ ปอกออกทุบเป๊ะๆ นะครับ ใส่น้ำยานาง ใส่เห็ดขอนขาว เห็ดหูหนู เห็ดฟางนะครับ ใส่เครื่องแกงเข้าไป แซ่บสุดยอดคือเก่านะครับ หน่อน้อยก็บ่ได้ถิ่มนะครับ พวกแหนงนี่ แหนงก็แซ่บเหมือนกันนะครับเนี่ย แหนงก็บ่ได้ถิ่มนะครับเด้อเนี่ย ขายได้คือกันครับ เพราะว่าปอกแกงก็แซ่บนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นแหนงนะครับ แหนงหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง ไผ่ที่ปลูกนะครับ ส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดนอกฤดูกาลนะครับ เพราะว่านอกฤดูกาลนะครับจะขายได้ราคานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นราคาดีกว่าในฤดูกาลนะครับ ช่วงที่เป็นหน้าฝนหน้าหน่อไม้นะครับ มันก็จะถืกประมาณจักโลละ 15 บาท 20 บาทนะครับ แต่ว่าถ้านอกฤดูกาลแบบนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่โลละ 40 บาทนะครับ โลละ 40 บาท 35 ถึง 40 นะครับ ขายหน้าสวนนะครับ มีเท่าใดก็บ่พอขายนะครับ อันนี้เป็นแหนงมันนะครับ มันเป็นแหนง อันนี้เป็นหน่อใหญ่นะครับ วันนี้จะเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้นะครับ แซ่บๆ ครับ